เอาแล้ว ได้อีสังมาทั้งรถทั้งรางบ่เดี๋ยวนี้
เนาะ ก็รถเขาแหล้ว เว้าของแนว ของมันแนวมัน
เออ แต่เฮ็ดได้เราจะขี่ได้
เนาะ ก็บ่พาขี่
อ๋อ ท่านหมอ ย่างเจ้าไปเบิ่งรถ รถบัดนี้ บ่ธรรมดาอันนี้ มื้ออื่นขึ้นเฮือน ได้ทั้งรถทั้งเล็ดบ่เดี๋ยวนี้ ป๊าด ติดเตอ พิลึกพิลืมเอหลี
หยังท่านหมอน่ะสิแบกเอง
เอ้าพี่น้อง สบายดี สำบายดีบ่าวจ้อย มื้อนี้เฮาสิไปอันเซอร์ไพรส์ท่านหมอเนาะ
แม่น
เอ้พี่น้องเนาะ เฮาแก่หยังทางหลัง <laughs> เซอร์ไพรส์ท่านหมอพี่น้องเลยเนาะ อยู่บ้านโพนสว่าง เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต เดี๋ยวเฮาย่างไปจักหน่อยก่อนเนาะ ที่ตอนนี้เฮาก็มา บ่าวบอสมาซื้อเครื่องพี่น้องเนาะ ซื้อหลายแล้วล่ะ อยู่ทางหลังพุ้น บ่าวลิอันนั่น บ่าวลิอันเป็นคนขับรถให้ นี่เด้ น้ำตุกใหญ่อยู่นี่ อยู่นี่ คือจะปลานำมานี่ บ่ได้ไปอาจจะพรบ่
บ่ได้ไปทางใด
เป็นอะไรคือบ่ไปอาจจะพรนะ
บ่ได้ไป มันยังบ่ฮอดกำหนด ยังบ่มีเวลาไป
อ๋อ แล้วแล้วบ่ห้องน้ำห้องใน
แล้วแล้ว ครบเรียบร้อย
ดีแล้ว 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 ไปหาท่านหมอมานี่ แม่น ซื้อของไปเซอร์ไพรส์ลาว
แม่น
เนาะ หลายๆ อย่างบ่
หลายๆ อย่าง เต็มหลังรถ
อ๋อ รถจักรก็มีพี่น้องเนาะ รถจักรบ่าวจ้อยเนาะ
แม่น บ่แม่นรถจักรท่านหมอ
รถจักรบ่าวจ้อยพี่น้อง บ่แม่นรถจักรท่านหมอนะ เพราะว่าบ่าวจ้อยเดินทางไปไกลก็เลยเอารถ เอาขึ้นรถซะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาเชือกมัดไว้ มันจะอยู่เนาะ ทางก็บ่ได้ขี้ร้ายปานใดดอก คือสิบ่ล้มดอกวะ มัดบ่ได้ดีปานใดนะ เอ้ ถ่านเนาะ เอาเลยล่ะถ่านเนาะ งามแท้ ເອົາບໍ່ຊ່ຳນີ້ຈານ? ແຈ້ງ FC เด้อพี่น้อง มื้ออื่นก็ขึ้นเฮือนท่านหมอแล้ว บ่าวจ้อยมาขึ้นนำเด้อมื้ออื่นเด้อ คันว่างเด้อ
ถ้าว่าง
มาขึ้นเฮือนท่านหมอนำกันเนาะ พี่โธ่ ไปถ่ายอยู่รถเด้อ ไปลงรถคราวเดียวเด้อ ถ้ารถไหลแล้วเหยียบเบรกไว้เด้อ
ใช้เบรก
นี่เบรก โอ้ ท่านหมอเฮ็ดแล้ว เอ้า เสื้อเปื้อนใช่ปะ นี่ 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 เตาเด้ บ่มีเตา
บ่มี
มีแต่ถ่านเนาะ
แม่น
ไป ได้ 20 โลนะ ข้าวนะ
จะ 5 โล
เออ
20 โลบ่ 20
20 โล
โล
20 โลก็ได้
20 โลก็ได้
มันหลายเนาะ
เออ ยงยากอีกคันก็ได้
แล้วก็ตัวใหญ่สอง ตัวน้อยนี่ ตัวนี้น้อยสาม ตัวใหญ่สองเนาะ
แม่นๆๆๆ ขึ้นรถเลย
ไล่เงินเลยบ่ หรือบ่ ไม่บอก
ไล่เงินเลย
บ่ เจ้าเอาเบิดนะ บ่ สิไล่บิลเลย
พอเอาเบิดแล้วบ่
ขนมมาแล้ว
ฮะ
ขนมมาแล้ว
เอาเลยได้ขนาด
ยิงบ่ตัวนี้
เดี๋ยวเอาสแกนก่อนเลย
สแกน จึ๊บ โอ้ ส่ำเซเว่นเนาะนี่ ซื้อเลขแม่บ่น่ะ เราเลขมาขายพอนั่นนี่
โอ้ มื้ออื่นเลขออกบ่นี่
คันบ่แม่นมื้ออื่น คันถืกเลขมาเอานำเจ้าก็ได้บ่นี่อ้าย
โดยลงครับ
อันนี้
บ่แล้ว บ่ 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 มันสิบ่ถืกปานนั้น
<laughs>
โอ้ ว่าบ่ได้เด้
เทื่อหมานก็มีได้
เด้ น้ำเขียวนี่แพ็คหนึ่งอะ
ข้าวขาวคักอีหลีนี่เนาะ ข้าวคุณภาพ
ตัวเสือใหญ่อะ สองแพ็ค หัวเสือตัวใหญ่
ตัวใหญ่แฮง
หัวเสือใหญ่ แม่น อันนี้ว่า น้ำส้มน้ำหวานนี่เอาแล้ว
เด้
จักน้ำอีสังเนาะ เดี๋ยวก่อนเอา เออ ไปไป ไข่นี่เอา กินนำกันเนาะ กินนำอยู่บ่
กินนำ กินนำ
กินก่อน กินก่อน เจ้ากินก่อน กินคนละครึ่งเฮานะ เจ้าเป็นผู้ขาย เจ้ากินก่อน ພໍແລ້ວເຈົ້ານະ. โอ้ จุกายเครื่องบ่าวจ้อยกินพี่น้อง เฮ็ดได้ลงคอหรือบ่าวจ้อย โอ้ ทางซอยนะ ข้อยอยากได้ลิ้นป่องน้อยไว้เติมรถนะ ลิ้นป่องน้อย เพราะว่าเฮาต้องเติมตลอดพี่น้องเนาะ โดนๆ เฮาเติมบ่ได้เด้ เฮาต้องเติมตลอด สากไฟจอดทอง อู่พี่น้องเนาะ อู่ซ่อมอิ๋วนี่ อู่อิ๋ว ถือว่าแปลงครบวงจรแต่ละอัน อยู่เซโนพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามีแอร์ได้นะ คันแอร์บ่เย็นเฮามาแปลงอยู่นี่ก็ได้บัดนี้ ถือว่าพัฒนา ลีนพี่น้องเนาะ ลีน 100,000 พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิใช้ได้หรือบ่ <laughs> บ่ใช่รถนั่นติ
ไหน
มาแม่เงินบาทอีก บ่บ่
อ้าว สบายดี
บ่บ่ต้องออกให้ข้อยได้ 100,000 แหม ລຸ້ນຂອງດີເດ້ນີ້ ນີ້ໆ ບ່າວຈ່ອຍ. ຄົບແລ້ວ ໄດ້ຄົບແລ້ວ ຂຶ້ນດູ.
ຄົບແລ້ວ.
ນີ້ເດ້ ປຕທ.
ປຕທ.
ຍັງອັນເຕົາ
ກັບບ່ອນນອນເນາະ.
ກັບບ່ອນນອນ.
ໂອເຄ ບາດນີ້ລຸຍຕໍ່ໄປ.
ເລື່ອງໝອນເລື່ອງຫຍັງລະ ເພາະວ່າ
ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ບາດນີ້ຮອດຮ້ານ ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງນອນບໍ່ຈານ?
ແມ່ນ.
ຫຼັງເລກ 10 ເຄື່ອງນອນ. ຈອດລົດ ແຕ່ວ່າລົງຜູ້ດຽວພີ່ນ້ອງ ເບົາລີບໍ່ລົງ ເພາະວ່າຢ້ານລົດໄຫຼເນາະພີ່ນ້ອງ ລົດເຮົາມັນບໍ່ມີເບກ. ເອົ້າ ໝາກມ່ວງຄືເຫຼືອງແທ້ຈານນະ.
ມ່ວງເຫຼືອງ ພັນເຫຼືອງ.
ໝາກມ່ວງຫຼາຍແຮງຢູ່ບ້ານຂ້ອຍນີ້. ໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ໝາກມ່ວງບ້ານເຈົ້າ?
ໄດ້ກິນຢູ່.
ໂອ້ ໄດ້ກິນກໍເມືອເອົາ ຢູ່ເຮືອນຂ້ອຍ ເມືອເອົາເດີ. ມີກິນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີແຕ່ໝາກມ່ວງໃຫຍ່ນະ ໝາກມ່ວງຊໍນັ້ນໄດ້ກິນ.
ໝາກມ່ວງອັນອື່ນເດ້?
ໝາກມ່ວງອື່ນບໍ່ມີ.
ມ່ວງຫວານໆແດ່ນະ.
ບໍ່ມີ ມີຢູ່ ຢູ່ນາແມ່ຂ້ອຍ.
ເມືອເອົາຊະ ບໍ່ນະ ເມືອເອົາຢູ່ເຮືອນຂ້ອຍເດີ ຄັນຢາກໄດ້ເດີ ເກັບໃຫ້ເດີ.
ມັນສຸກແລ້ວ.
ສຸກແລ້ວ ເມືອບົ່ມກິນ.
ມ່ວງຫຍັງ? ມ່ວງເຂົ້າ.
ໝາກມ່ວງບໍ່ຈັກຊື່ນະ ມ່ວງເລົ້າຊື່ນະ.
ແມ່ນ.
ໄປຂຶ້ນເຮືອນທ່ານໝໍພີ່ນ້ອງມື້ອື່ນນີ້ ວ່າຢາກໄປໃຫ້ທັນແລ້ວ ຄັນເພິ່ນຂຶ້ນແຕ່ 6 ໂມງ ບາງເທື່ອເຮົາກໍຈັກຊິທັນບໍ່ທັນ ເຮົາຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງໄປໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເຂົາເດ້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ທັນກໍບໍ່ຈັກແນວ ມັນແລ້ວແຕ່ປະເພນີ ຄັນເພິ່ນວ່າຂຶ້ນໄວ ເຮົາກໍບໍ່ຈັກຄວາມອັນນັ້ນແຫຼະ ຕື່ນຕັ້ງແຕ່ 4 ໂມງກໍບໍ່ເປັນແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ ໄປຂຶ້ນເຮືອນເນາະ. ເຮົາກໍໄປຜູກແຂນນຳຫຼັງນະເນາະ ບ່າວຈ່ອຍ.
ແມ່ນ.
ຕາມປະເພນີໄດ໋ເນາະ ບ່າວຈ່ອຍ.
ແມ່ນ.
ບ່າວວັດລາວເຮັດຫຍັງ ບ່າວວັດ? ເບິ່ງແທ້ເນາະ. ລົດຮຸນໄດພີ່ນ້ອງເນາະ. ລົດຮຸນໄດ ລົດຮຸນໄດ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໂອເຄ ດຽວໄປຮອດບ່າວລີຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປບ່າວຈ່ອຍ ໄປຕໍ່ເນາະ ບ່າວຈ່ອຍເນາະ.
ໄປ.
ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ວ່າຈະຕໍ່ແລ້ວຈູດມັນກຸ້ມ.
ເຂົ້າໄປ.
ອໍ ໄດ້ເອົາລົດພ້ອມບໍ່ມາໃຫ້ທ່ານໝໍດຽວນີ້ນັ້ນ? ເອົາລົດພ້ອມບໍ່?
ດຽວແລ້ວຊິສະເຫຼີຍໃຫ້ຟັງ. ຖ່າຍຈັກໜ້ອຍກ່ອນ.
ນີ້ລະ ບ່າວບອດຊື້ລົດບ່າວຈ່ອຍໃຫ້ທ່ານໝໍພີ່ນ້ອງ.
ຂາຍໃຫ້ບ່າວບອດ.
ແກ້ນະແມ່ ບ່າວຈ່ອຍລົດຈ້າ.
ຖ່າຍຄລິບກ່ອນ.
ຖ່າຍຄລິບນະແມ່ ໃສ່ໄຂ່ນະແມ່ບອດ. ໄຂ່ເອົາຂາກ້ອງມາ.
ຖ່າຍໄວ້ ດຽວເຮົາຂົນລົງໄດ້ເຄື່ອງນະ. ຖ່າຍຄລິບແລ້ວຂົນລົງ.
ເຈົ້າ ກຳລັງໄດ້ 10 ນາທີນະເຮົາ.
ເອົາລົດລົງ ຊິຂີ່ໄປເຮືອນທ່ານໝໍນີ້.
ເອົາລົງມາແລ້ວ ເອົາຂາກ້ອງມາກ່ອນ.
ຊິຂີ່ໄປພຸ້ນລະ ຖ່າຍພາບ ເພາະວ່າ
ເຮົາຊິຂົນລົງເດີ.
ວ່າຫຍັງ ເຕັງຊິຖ່າຍເຊັກເຄື່ອງເລີຍຫັ້ນນະ. ວ່າເຕັງ
ປ້າ ເຊັກ ຢາກເຊັກເຄື່ອງ ບ່າວຈ້ອຍເຊັກເຄື່ອງແລ້ວບັດນີ້.
ທາງບ່າວຈ້ອຍກໍໄດ້ມາ
ຄືເກົ່າເດ້
ທ່ານໝໍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍນະ.
ຕົງນີ້ເຮົາທານີ້ໃຫ້ໃນວັດຄັກອີ່ຫຼີ.
ເຮືອນທ່ານໝໍກະ
ກວາດເຮືອນເດີໂອ
ໄດ້ຂຶ້ນເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ຖືນັ້ນໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ.
ເອີ ກວາດກໍຊ່ຳນັ້ນແຫຼະ ຄັກແລ້ວທາງໃນ.
ໄວ້ນະ ກວາດ ກວາດສະ ເຮົາຫຍ້າເສັ້ນໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ມີໄດ້ ໂອ້ຍ.
ເອີ
ໂອ້ ເປັນຫຍັງຄວາມໝາຍນີ້ນະ
ເດັກນ້ອຍເດ້ ເດັກນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍ. ບ່າວຈ້ອຍມາໃນທາສີນະ. ບ່າວຈ້ອຍ ມາເບິ່ງໃນຫ້ອງນ້ຳນີ້ ບ່າວຈ້ອຍ. ສະຫຼາດອີ່ຫຼີນະ ເອົາມາກໍ່ຊະນີ້ນະ.
ໃຫ້ມັນຕະນາງໃສ່
ເດັກນ້ອຍນະ. ເອົ້າ ພະເອກມາແລ້ວໄອ້ບອດ.
ຮະ?
ພະເອກມາແລ້ວ.
ເອົ້າ ມາໄດ້ໄດນະ.
ຮະ?
ມານະແມ່ ມາ ມາ ມາ. ຫ້ຳກົງກ້ອຍ.
ຈະມີຄົນແລ່ນນະເນາະ.
ເອີ
ຢູ່ໃນປ່າໃນດົງແທ້.
ເບິ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ເບົາຫຼີຊູມໃຫ້ເບິ່ງເລີຍ.
ມີຄົນແລ່ນເຂົາ
ທີ່ເດີ
ຄິດວ່າໄກ່ປ່າ ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ເອົ້າ ຫ້ອງນ້ຳພັດບໍ່ອະນາໄມ.
ດຽວລາວໄດນ້ຳບໍ່ໄດ້ເດ້. ດຽວໃຫ້ບ່າວຈ້ອຍກວາດດອກ. ໂອ້ ຕິດເຕີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົວສົ່ງກໍຫ້ຳຂຶ້ນໃຊ່ໄດ໋. ມັນວ່າງບໍ່ທ່ານໝໍ?
ແລ້ວ ແກ້ໄປໂລດ ເປັນຫຍັງຊັ້ນ?
ເຫັນບໍ່ ບ່າວຈ້ອຍມາຫຼິ້ນນຳນີ້.
ອໍ ທ່ານໝໍທຳມະດາ.
ດີໃຈເດ້.
ດີໃຈ ດີໃຈ.
ມາເບິ່ງແດ່ ບ່າວຈ້ອຍໄດ້ຫຍັງມາໃຫ້ໃນລົດນະ.
ໄປເບິ່ງດູ ແມ່ນຫຍັງໃນລົດນະ.
ໂອ້ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ຍັງບໍ່ທັນເຫັນ.
ໄດ້ລົດເດ້ຫະ.
ໄດ້ລົດ.
ວ່າດອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ລົດດອກ ລາວຂີ່ທັນໄດ້. ເດ້.
ໄປແລ້ວ ແລ້ວ ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໃຜຊິມານອນເຮືອນໃໝ່ນຳ?
ຮະ ນີ້ນະ ນອນຜູ້ດຽວນີ້ແລ້ວ.
ນອນຜູ້ດຽວກໍເປັນເໝືອນກັນເນາະ.
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ເອີ ເຂົາອະນາໄມດີອີ່ຫຼີນີ້ເນາະ. ໃຜອະນາໄມໃຫ້ຈານຈ້ອຍ? ໃຜອະນາໄມໃຫ້ເຈົ້ານີ້? ໃຜອະນາໄມໃຫ້?
ເອີ ເຂົາຕູ້ຊໍ.
ຮະ?
ເຂົາຕູ້ຊໍກັບຫຼານນັ້ນແຫຼະ.
ເຂົາແມ່ຕູ້ຊໍ?
ເອີ.
ເພິ່ນຊິມາຂຶ້ນນຳບໍ່?
ຊິມາຂຶ້ນ ບອກແລ້ວ ບອກເພິ່ນແລ້ວ.
ຕູ້ຊໍໄດ໋?
ຕູ້ຊໍກໍບອກແລ້ວ ຕູ້ກົງກໍບອກແລ້ວ. ຍັງແຕ່ຍາຄູເປັນ ຍັງແຕ່ຍາຄູນີ້ກັບ ຍັງແຕ່ຍາຄູບໍ່ທັນບອກເພິ່ນ ແຕ່ຄົ້ນຄວ້າຫາເບີເພິ່ນກ່ອນ. ໄປອາບນ້ຳມາ ໄປອາບນ້ຳມາແລ້ວມາເພິ່ນ ອັນນີ້ວ່າຊິກັບເມືອອີກດອກ.
ເຈົ້າບໍ່ເຫັນທ່າຂ້ອຍບໍ່?
ອາບນ້ຳອາບຫຍັງ.
ສະບາຍດີນະຕິ ຫຼຽວມານະ.
ເອີ ສະບາຍດີ.
ເຫັນບໍ່ ຊື້ຫຍັງມາໃຫ້ນະ? ບໍ່ແມ່ນໄດ້ລົດນະ ລົດບ່າວຈ້ອຍເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຄື່ອງຂອງຫຼາຍໆ ຖັງນ້ຳພ້ອມ.
ເຂົາຈະເຂົ້າອະນາໄມຢູ່ໃນ ມັນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ອອກກະແຈບໍ່ມີ.
ວ່າບ່າວບອດປ້າໄປໃຫ້ແລ້ວ ລາວຫຼົງເລີຍ ຫຼົງປ້າ.
ເຂົາຈະເຂົ້າອະນາໄມແລ້ວ ກະແຈບໍ່ມີ ອະນາໄມ.
ຄັກບໍ່? ຄັກບໍ່ບ່າວຈ້ອຍ?
ທຳມະດາ.
ອ້າຍ ຄັກບໍ່ບ່າວຈ້ອຍ?
ຄັກໆໆໆ.
ຂຽວເນາະ ເຮືອນເນາະ.
ເຮືອນຂຽວ ໃຫ້ກໍຢາກຂຽວ.
ຄັກອີ່ຫຼີ.
ບໍ່ລະບັດໃຫ້ມັນເປັນ ໃຄຢູ່ ລາວບໍ່ຂຸດຕໍ່ນີ້ອອກ.
ເອົ້າ ເຮືອນຍ່າງຮອບເຮືອນບໍ່ໄດ້ຕິ ບ່າວບອດນີ້?
ຮະ?
ຍ່າງຮອບເຮືອນໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວເບິ່ງນະ ໄດ້ແລ້ວ.
ເທື່ອລະຄົນບໍ່?
ເອີ ຕາມຫຼັງກັນ ຄືຫຼິ້ນຕາມພວກນັ້ນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ເຮືອນແຄບ ທີ່ດິນແຄບຈົນຍ່າງອອກຮອບເຮືອນບໍ່ໄດ້.
ໃຜກໍມາອະນາໄມໃຫ້ນະ.
ມາຈານ ຊົນເຄື່ອງແລ້ວບັດນີ້ຈານເອີຍ.
ນອນເຮືອນເລີຍ ເຂົາຕູ້ຊໍ
ມາເຜົາເຈົ້າບໍ່?
ເອີ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ເຜົາດອກ ເຂົານອນຢູ່ພຸ້ນ ເຂົາວ່າ
ມາເຜົາ
ອະນາໄມໃຫ້ເຂົາບໍ່ບອດ ແຕ່ວ່າ ເອີ ເພິ່ນເຂົ້າໃນບໍ່ໄດ້ ເຂົາບໍ່ມີກະແຈ ເຂົານອນຢູ່ດຽວນີ້ ເຂົາກິນແກງໜໍ່ໄມ້ ເຂົານອນ.
ລືມວ່ານີ້ມັນຕິດຖົງ ຂ້ອຍລັອກໄວ້ລະອັນນັ້ນ. ນີ້ເດ້
ຂ້ອຍກໍອາບນ້ຳລະມານີ້ ມາລັດໃສ່ເຈົ້ານີ້ແຫຼະ ເຈົ້າ.
ແລ້ວຄືບໍ່ໃສ່ເຊື້ອສາມາລັດກັນກໍໄດ້.
ເນາະ ວ່າຊິມາລັດນີ້ລະ ໄປເຮືອນບັກແດງຫັ້ນ ອາບນ້ຳໄປເຮືອນບັກແດງນີ້ນະ ບັກແດງນີ້.
ມື້ອື່ນນີ້ຂຶ້ນແລ້ວບໍ່ ມື້ອື່ນນີ້?
ມື້ອື່ນນີ້ຂຶ້ນນະ.
ເຫັນແລ້ວບໍ່ເຄື່ອງ?
ເອົ້າ ໄກ່ເດ້ ບໍ່ ເຈົ້າບໍ່ຂຶ້ນລົງ ເອົາຂຶ້ນລົງໄປຕາຍໄດ້. ຂຶ້ນເບິ່ງໄດ້ໄໝ?
ເອົາໄປພຸ້ນແຫຼະ.
ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ ກໍມາເອົາເອງແລ້ວ.
ແບບວ່າຢາກໄດ້ຫຍັງກໍມາເອົາ ເພາະວ່າເຄື່ອງມັນຫຼາຍ.
ນັ້ນນີ້ກໍໄດ້ ເອົາໄວ້ນີ້ກໍໄດ້ ຊິໄປບອກເຂົາຊະ.
ເພາະວ່າກະແຈເຮືອນຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເອົາເມືອ ຂ້ອຍປະໄວ້ໃຫ້ເລີຍ.
ແນວນັ້ນກໍໄດ້ ໃຫ້ເຂົາອະນາໄມໃຫ້.
ເມືອພຸ້ນແລ້ວ ມື້ອື່ນກໍຍາກ ຂ້ອຍແກ່ມາອີກແລ້ວ.
ແນວນັ້ນກໍໄດ້ ເອົາລົງໄວ້ນີ້ກໍໄດ້ ດຽວຂ້ອຍຊິໄປບອກເຂົາມາເອົາ.
ແບບວ່າມັນຍັງຊິຕ້ອງເຮັດແລ້ວມາເອົາ. ຫຼືວ່າແຕ່ງພາຂອກພາຂວັນນະ ແຕ່ງຕາ ຖ້າເຈົ້າກໍມາແຕ່ງຢູ່ພີ້ໂລດ ເພາະວ່າເຄື່ອງຢູ່ພີ້ເລີຍເດ້.
ແນວນັ້ນກໍໄດ້ ບໍ່ຍາກ ເຂົາເຕັມໝົດນະ.
ຜ້າພີ່ຕຽມເບິດແລ້ວບໍ່? ຕຽມແລ້ວ.
ເຂົາເຮັດຫຍັງແລ້ວໝົດແລ້ວ ມີແຕ່ໄກ່ຫຍັງກໍ
ໄຂບໍ່ຈ້ອຍ ຜາທ້າຍນັ້ນ ແລ້ວກໍແກ້ ແລ້ວກໍໄຂຜາທ້າຍ ເອົາລົດເຈົ້າລົງ ເຊີໄພດ້ວຍລົດບ່າວຈ້ອຍ.
ເປັນຫຍັງ
ລາວຈະຂີ່ລົດໃຫຍ່ມານຳ ແກ້ກ່ອນ. ຍ່າງຮອບເຮືອນໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ໄດ້.
ຕາມຍ່າງຮອບບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເອີ
ມັນເຮັດຫ້ອງນ້ຳຍາວແຮງເດ້.
ນີ້ ແຄບ
ລວມຈັກແມັດ? ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ລວມແລ້ວ 11 ແມັດ ທັງຫ້ອງນ້ຳ.
ແກ້ແລ້ວ ແກ້ໄດ້ໄໝຈານ? ແກ້ລົດນະ ແກ້ລົດກ່ອນແລ້ວຈັ່ງນັ້ນ ແລ້ວຈັ່ງຂົນມາໃຫ້ຂ້ອຍ.
ໝູໝາຊິເຂົ້າໄດ້ບໍ່?
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ດອກ.
ເໝັນຂີ້ໄກ່ແທ້ນີ້.
ເຂົ້າໄດ້ດອກ.
ບໍ່ຈ່ອຍແກ້ໃຫ້ຫຍັງນະ?
ແກ້ລົດລາວ. ເຮົາກໍເອົາລົງໄວ້ນີ້ໄດ້ແລ້ວ ແລ້ວຈັ່ງໃຫ້ທ່ານໝໍ.
ອັນໃດ?
ເນາະ
ລົດນະ.
ບໍ່ ທ່ານໝໍ ເອົາທ່ານໝໍລົງໄວ້ນີ້. <laughs> ເອົາໄວ້.
ເຈົ້າມີເບີເຂົາບໍ່? ອັນຫຼານເຈົ້ານີ້ ໂທໃຫ້ເຂົາມາເບິ່ງນຳ.
ບໍ່ ບໍ່.
ນີ້ເດ້ ເບົາລິທາ.
ເຂົານອນຢູ່ເລີຍ.
ເອີ ວ່າຈ້ອຍແກ້ລະກວນໄວ້ໄດ້ເຊືອກນະ ເຊືອກເຈົ້າໄດ້ນະ.
ໃຫ້
ແຕງອ່ອນມາພີ້ນະ ຊິບອກລາວດ້ວຍຕົວເອງນີ້ ຂຶ້ນເຮືອນນະ ມາໃຫ້ທ່ານໝໍບອກດ້ວຍຕົວເອງນີ້ເນາະ. ບອກ
ຊິບອກແຕງອ່ອນດ້ວຍຕົວເອງບໍ່ດຽວນີ້?
ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ບອກລາວແລ້ວ ດຽວຄ່ຳໝົດແລ້ວໃຫ້ເຂົາໄປບອກ.
ເອີ
ບໍ່ຍອມບອກດ້ວຍຕົວເອງ ເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ບອກແລ້ວ ເຂົາໄປຍາກ ໃຫ້ເຂົາໄປນຳເອົາໄປບອກ.
ບໍ່ນະ ເທື່ອເຫັນລາວມານະ ຊິບອກຢູ່ບໍ່?
ບອກຢູ່.
ນີ້ລະເພິ່ນວ່າເຊີໄພທ່ານໝໍດ້ວຍລົດບ່າວຈ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ລືມຊື້ນ້ຳແຂງເນາະ ຈານ. ເອົາໄປຊື້ນ້ຳແຂງມາກິນນ້ຳຂຽວດ້ວຍຈານ.
ຫຼືວ່າເຂົາຊິໄປບອກເຂົາດຽວນີ້ບໍ່?
ເຈົ້າເຊື່ອບໍ່? ຊື້ສາດມາຈັກຜືນນະ ສາດໃຫຍ່ໆ.
ໃຫຍ່ບໍ່ມີເທົ່ານີ້ແຫຼະ.
ຫັ້ນ ຊິເອົາໃນໃສປູຊະເນາະ ບ່າວບອດ.
ບໍ່ມີສາດປູບາດນະ.
ຕົວນີ້ແລ້ວມັນບໍ່ມີ.
ນັ່ງແປ້ນພື້ນເລີຍເນາະ. ຊ່ຳບໍ່ມີຫັ້ນລະ.
ນັ່ງພື້ນແລ້ວທີ່ເປັນ.
ລອງຍົກຂຶ້ນດູຜືນໜຶ່ງ ອ້າງລາວ ຊ່ຳນີ້ຈັກຫ້າຜືນພໍບໍ່? ຊິລອງຍົກດູ ສາດນະ.
ຊ່ຳນີ້ຫ້າຜືນພໍບໍ່ທ່ານໝໍ?
ພໍ ພໍ ພໍ
ຜືນດຽວກໍພໍ.
ສີ່ຜືນດອກ.
ໂອ້ ຖາມບ່າວຈ້ອຍ ອັນ
ມັນໃຫຍ່ແຮງໄດ໋ສາດນີ້.
ໃຫຍ່ແລ້ວ.
ຈັບໄມ້ຂ້ອຍເບິ່ງແດ່ຈານ. ຂ້ອຍຢາກເບິ່ງສາດນີ້ນະ ຂ້ອຍຢາກພິສູດເບິ່ງສາດ. ໂຍນມາ.
ບໍ່ ທີ່ນອນຫັ້ນນະ.
ສາດຫັ້ນແລ້ວ. ບ່າວຈ້ອຍບໍ່ຈັກຮອດສາດ ບໍ່ຈັກຮອດທີ່ນອນ. ຢ່າໂຍນຫຍັງມາ. ອຸ້ຍ
ຢ່າປູນະ.
ບໍ່ ຊິອອກມາເບິ່ງຄວາມໃຫຍ່.
ແລ້ວຈັ່ງສົບໃສ່ບໍ່?
ແມ່ນ ເບົາລີໄດ້ອອກແຜນ.
ເບິ່ງຊິເຮັດໃຫ້ນີ້.
ເອົ້າ ໃຫ້ບ່າວບອດກາງລາວເບິ່ງວ່າ
ກາງແລ້ວພັບເຂົ້າອີກໄດ໋.
ມັນກໍພັບຕາມແລວມັນນີ້ແຫຼ້ວ.
ພັບເປັນບໍ່?
ມັນມີຮອຍຢູ່.
ມາຖືໄວ້.
ຢາກໃຫ້ FC ເບິ່ງວ່າ
ຄວາມໃຫຍ່
ຄວາມໃຫຍ່ລະຫວ່າງຊື້ສາດນ້ຳມັນກັບສາດທີ່ມັນຄຸນນະພາບແບບນີ້.
ອັນນີ້ມັນສາດໄທ.
ເຂົ້າໄປປູຢູ່ແຖວໃນພຸ້ນນະ ມັນຈັ່ງນັ້ນ.
ບໍ່ແລ້ວ ລອງນີ້ລະ.
ມັນທົ່ວບໍ່?
ໂຍ ມັນກວ່າທົ່ວອີກ.
ມາພີ້ ມາພີ້ ໄອ້ບອດ ມາພີ້. ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ.
ທ່ານໝໍຊິເມືອນຳຫຼານແລ້ວ.
ຢ່າ ຢ່າ ຂ້ອຍຊິໂທເອົາດອກ.
ປາດຈົນທົ່ວເຮືອນບໍ່ຜືນດຽວເດ້ນີ້.
ຈັບເບິ່ງດູ.
ມື້ນີ້ບ່າວຈ້ອຍ ປານນັ້ນຢາກຊື້ສາດນ້ຳມັນດີແລ້ວ ຂ້ອຍບອກເອົາສາດອັນນີ້ ນີ້
ທົ່ວແລ້ວຮະ.
ຜືນດຽວ
ຜືນດຽວໄດ້ນີ້.
ເປັນຫຍັງ?
ແຕ່ປູໄດ້ແຕ່ຜືນດຽວເພິ່ນ.
ເບິດນີ້ປູໄດ້ຜືນດຽວ ມັນສາດໄທ.
ເພາະວ່າປູນີ້ ປະຕິເຕີ ຄືໃຫຍ່ແຮງແທ້ບໍ່?
ກໍໃຫຍ່ແລ້ວ.
ຜືນເທົ່າໃດເຢຍບອດນະ?
ດາວເອົາແລ້ວເຮົາ.
ດາວສາດໄດ້ປະ?
ເອົາສາດປາສຸໄດ້ມັນ.
ພັບແບບໃດບາດນີ້?
ເຈົ້າກໍພັບຕາມແລວມັນນີ້.
ຮະ?
ເພາະວ່າ
ພັບຂຶ້ນມາ
ພັບໂລດບາດນີ້. ແລ້ວກໍລ້ອມເອົາຕາມແລວມັນເດີ.
ແບບໃດ? ແບບນີ້ບໍ່?
ພັບໄປໃດກໍໄດ້ ຄະແນນມັນນ້ອຍ ແລ້ວຍັດເຂົ້າຖົງຢາງ.
ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄມ້ແຮງ ວ່າຊິເອົາສີຂຽວ.
ຄິວແທ້ນີ້ ຄິວຄວາມໃໝ່ແທ້.
ອ້າວ ກໍນີ້ຂອງມັນລະເນາະ.
ໄປແລ້ວເມືອກໍຊິຊື້ເອົານຳບ່າວບອດ.
ວາສະໜາບ່າວຈ້ອຍບໍ່ໄດ້ມີເດ້ນີ້.
ບ່າວລິນີ້ນາ.
ບ່າວບອດກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້
ມີຜືນດຽວເຈົ້ານະ ຢູ່ເຮືອນນະ.
ຮະ?
ປູໃຫ້ລິມາແລ້ວ ຜືນດຽວກໍໄດ້.
บ่สิซื้อสาดนี่บาดนี่ ใหญ่ๆ เลย เออ
มันกู้ได้ ทำความสะอาดได้ สีดล้างรถมันเปื้อนนะ
มันนั่นไอ้บอส มันคุณภาพ
นั่นของไทย
ของไทยบ่นี่
ของไทย
อ๋อ
มันก็บ่ราคาแพงแล้ว
เท่าไหร่อันหนึ่งนะ
ฮะ
เท่าไหร่หนึ่งนะ
250,000
250,000
เขาเว้า 270,000
มันเขาซื้อหลายอันบ่
ซื้อหลายอันแล้วเขาต่อเขาลง
อ๋อ ลงได้บ่ มันแพงก็แล้ว
มันการตลาดเด้เขาก็ได้
เอาไว้ก่อนเนาะ
เอาไว้ก่อน ไว้
เซอร์ไพรส์บ่
ไก่แม่นตายแล้วเนาะ บ่จ้อยขึ้นไปย่อมาให้หน่อยกว่า
ไก่
อย่าฟ้าวซะ ฟ้าหั่นละ
มาไว้ก่อน
บ่ตายแล้ว เอ้า บาดนี้ จังใดก็เบ้าลี่สิขอตัวแล้วสิไปคนเครื่องก่อนได้บาดนี้
ขอตัวใช้นะ
จบคลิปแล้ว
จักนาทีแล้วเดี๋ยวนี้
เบ้าลี่ถ่ายมาแต่พุ้นแล้ว
อ๋อ
ถือว่าดีใจนำท่านหมอ ได้ของมาเซอร์ไพรส์ด้วยรถบ่าวจ้อย เบิ่งเบ้าลี่สิแคปไว้เอ็นเป็นหน้าปกนี่ โอเค บาดนี้พี่น้อง จังใดก็คลิปนี้ เบ้าลี่สิขอตัวก่อนได้บ่ ท่านหมอเอ้ย บาดนี้
หาเสื้อให้ลุงหมอใส่ดีกว่า
มื้ออื่นนี่เจอกัน ขึ้นเฮือนได้
โดย
แต่เด็กแต่ดื่นได้
แต่เช้าแหล้ว
เฮ็ดไก่ขันบ่
เพิ่นเฮ็ดไก่ขัน
ครูบาก็เอาได้
เอาสามองค์
เด้ เอาหมากไม้หมากตอกมาเฮ็ดกินให้ครูบา
เออ ก็ข้าวก็สิข้าวยังพอต้องไหลแล้ว แลงจังสิโทร
ยามผู้สิทนเด้
สิทนก็สิบอกให้เขาบอกแลง
มนต์ไว้ใด
หนุ่มกับยาพอนี่
เขาเอิ้นว่ามนต์ไดบ้านเฮาเนาะ
เออ มนต์เพิ่นมา
หลวงพ่อสิทนเรา เพิ่นดวงเฮงได้เพิ่น เนาะ
โอเค บาดนี้ สำบายดีบ่าวจ้อย
สบายดี
บ่าวหมอ
สบายดี
บ่าวบอส
สบายดี เอามานะบ่าวจ้อย อันนั้นค่อยนะ